มือใหม่มากอยากเขียน ebook อยากเขียน ebook แต่จะเขียนอะไรดี จะคิดหัวข้อยังไงสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวโฟจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาเปลี่ยนความรู้ดีๆเป็น ebook ทำเงินแต่จะเขียนอะไร มาปรับ mindset ก่อน โฟกัสสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ขาด เพราะทุกคนมีความรู้มีองค์ความรู้ทุกคนเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัย คุณมีบทเรียนเป็นของตัวเองค่ะทำไมถึงบอกว่าคุณเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยและเป็นเจ้าของหลักสูตรใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะก็ประสบการณ์ชีวิตในชีวิตเรานั่นแหละค่ะ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ เรามีประสบการณ์ชีวิตเรามีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาในชีวิตของเราอ่ะมันเอามากลั่นเป็นหลักสูตร เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องเล่าที่เราจะสามารถถ่ายทอดมันลงไปใน ebook ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตัวคุณน่ะคือหนึ่งเดียวในโลก มันไม่มีใครเหมือนเรา แล้วเราก็ไม่เหมือนใคร เราเรามียูนิคเรามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถแปลงมันมาเป็นความรู้สู่ ebook ได้ ข้อที่หนึ่งเลยคือ หาเป้าหมายค่ะ หากลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีประสบการณ์ชีวิตอะไรยังไง ทีเนี้ยเราก็มาตั้งคำถามว่า เราจะเขียน ebook เล่มเนี้ย ให้ใครอ่าน นะคะ เรามีวิธีแก้ปัญหา ในเรื่องที่แบบคนต้องการทางออกหรือเปล่านะคะ เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร เราก็ต้องตั้งคำถามว่าคนกลุ่มนี้จะเขามีปัญหาเรื่องอะไร แล้วตัวเราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มีทางออกให้กับเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ เนี่ยคือการหากลุ่มเป้าหมายนะคะ สิ่งแรกที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาเรื่องมาเขียน ebook ได้นะคะ หาเนื้อหาต่างๆที่เราจะเอามาทำ ebook นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกมาหนึ่งหัวข้อเมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราเลือกมาหนึ่งหัวข้อเลือกมาในเรื่องที่เราเนี่ยคือรู้จริง แล้วก็เรื่องที่เราชอบนะคะ เรื่องที่เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ และที่สำคัญที่สุด ถ้ายิ่งเรื่องนั้นอ่ะเป็นแบบความต้องการเร่งด่วน มันยิ่งจะเป็นแบบ ที่เรื่องที่ทำให้คุณอ่ะสามารถที่จะทำเงินได้เลย คุณจะมั่นใจเลยว่าถ้าคุณเขียนออกไปเนี่ยนะคะ หนังสือเล่มนี้ตีตลาดออกไปเนี่ยคุณขายได้อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นอ่ะขอยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวก็คือเรื่องของการหาแฟนฝรั่งเนาะ ผู้หญิงแบบไทยในในในแบบในโลกเราเนี่ยนะคะ ผู้หญิงไทยเนี่ย มากมายที่ต้องการที่จะรู้เรื่องว่าเขาจะหาแฟนฝรั่งได้ยังไง หัวข้อในเรื่องของการหาแฟนฝรั่งในเรื่องของแบบว่าเอ่อ ebook นะคะ ที่จะเป็น how to ต่างๆเนี่ย มันขายได้ มันขายได้อย่างแน่นอนนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเมื่อเรารู้ว่าเรามีประสบการณ์ชีวิตอะไรนะคะ แล้วเรารู้กลุ่มเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราเลือกมาหนึ่งหัวข้อ แล้วเป็นเรื่องที่แบบว่า เอ่อ เรารู้ลึกรู้จริงนะคะ แล้วเป็นเรื่องที่เราชอบนะคะ ยิ่งถ้าเป็นประสบการณ์ตรงในชีวิตเราเนี่ย ยิ่งจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าแบบมันจะทำให้เรามั่นใจนะคะ มันจะทำให้เรามั่นใจในการเขียน โดยที่เราไม่ต้องไปหาชุดความรู้ใหม่ นะคะ เป็นเรื่องที่ต้องการเร่งด่วน ยิ่งจะทำให้คุณขายได้เร็วนะคะ ต่อไปสามเลยคือกำหนดรายได้ค่ะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็เซตราคานะคะว่า ebook เล่มนี้เนี่ยนะคะในหัวข้อนี้ที่เราจะทำเนี่ยนะคะเราจะแบบต้องการที่จะมีรายได้จากมันเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่เราเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มต้นง่ายๆด้วยการเขียน ebook แบบ ebook สั้นนะคะ เป็น short ebook นะคะ เหมือนอย่างที่โฟทำเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยก็คือสามารถที่จะเขียนได้เร็ว ถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กๆนะคะ เขียน ebook สั้นสักประมาณ ห้าสิบ หน้า ตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ตั้งเป้าเอาไว้แบบแบบขั้นต่ำเลย ขายได้เดือนละ เดือนละสิบเล่ม แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเริ่มต้นทดลองก่อนว่าเฮ้ยมันเขียนได้จริงไหมนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือให้เรากำหนดเป้าหมายให้มันชัดเจน เพื่อทำให้เราหนึ่งคือมีแรงบันดาลใจนะคะ เหมือนกับเรามีแผนที่นะคะ ว่าอ่ะฉันจะเริ่มต้นเขียน ebook ในเรื่องของ สิบวิธีหาแฟนฝรั่งด้วยตัวเองนะคะ ราคาแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ขายให้ได้แบบเดือนละสิบเล่ม เท่านี้ก่อนเป็นการทดลองตลาด หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราทำได้เราก็ค่อยๆเพิ่ม step นะคะ จะเขียนอะไรลงไปใน ebook เขียนเรื่องที่เรารู้ลึกรู้จริง เรื่องที่เราชอบ เรื่องที่แก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ ชอบ เป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ เป็นเรื่องที่เราสามารถแบบแก้ปัญหาได้ เราประสบความสำเร็จมาจริง เราทำมาจริง เขียนเรื่องที่เรารู้ลึกรู้จริง แล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีการแบบว่าง่ายๆ แล้วเริ่มต้นแบบเล็กๆก่อน step เล็กๆก่อนนะคะ ทำ ebook สั้นก่อนนะคะ ตั้งราคาต่ำๆ ตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเป้าหมายขึ้นไปนะคะ โฟหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนความรู้สู่ ebook ทำเงินนะคะ ebook เป็นช่องทางการทำเงินออนไลน์ที่ทำได้จริง นะคะ โฟทำมาแล้ว แต่ว่าจะขายได้มากได้น้อย อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับวิธีการทำการตลาด การทำคอนเทนต์ของเราเพื่อโปรโมท ebook ของเราด้วย เดี๋ยวจะไว้เล่าให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ โฟขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับคนที่ทำเพจสายฝอ หาแฟนฝรั่ง อยากจะหาไอเดียในการทำคอนเทนต์ อยากหา inspire นะคะ สามารถเข้าไปดูนะคะ ebook งานเขียนของโฟได้ในเว็บไซต์ mebmarket ดอท คอม คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวอย่างไปอ่านไปดูแนวทางในการเขียน ebook ก่อนได้ แล้วสามารถนำไปปรับใช้นะคะ ให้มันเข้ากับสไตล์การเขียนของตัวเองนะคะ หรือจะเข้าไปอ่านในเว็บในแอป read a write ดอท คอม ก็ได้นะคะ โฟก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ